นี่คนนี่คนนี่จังแม่
โอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอเค
Yes.
Sit here, okay.
อ๋อ
What's your name?
My name is Annie.
ฮะ
Annie.
อันนี้
Yeah.
My name ยาวยาวสองกำครึ่ง โอเค
ว้าว ยาวสองกำครึ่งยาวอีหลีบ่
อีลีนั่นแล้ว
อัพ
โอเค You please you follow me, โอเค
โอเค
ยกยกยก
ข่อยมัวแต่เฮ็ดนม
ยกอีหล่ะ
โอเค
โทษโทษโทษโอ้ขอโทษเวลาเพราะว่า
มันบ่ได้ร้อยแต่เกือบได้ไอเอ้ยกินมันก็ร้อยออกมากันได้เดี๋ยวนี้
เหรอ
อ๋อ
เหรอว่าไงนะครับ
น้องเขาก็จะเห็นนมมาก
เหรอผอเหรอผอตอนนี้คนแน่นขนาดเลยครับ ผมยอดบริจาคที่คุณโจเนี่ย มอบให้น่าจะประมาณโอ้หลายแสนครับเอ้าโจโจผอโทรมาเร็วเร็วเร็ว
นี่วะ
เออเออ
ครับท่านผอโอ้ย